ไลฟ์ล้านแตก รวม 5 ดาราตัวท็อป ไลฟ์กับเจนนี่ ยอดขายปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ เมื่อดาราตัวท็อปของวงการบันเทิงแห่กันขึ้นไลฟ์กับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น งานนี้ไม่ใช่แค่บันเทิง แต่ยอดขายก็ยังพุ่งทะลุหลัก 10 ล้านภายในไม่กี่นาทีอีกด้วย จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันค่ะ อันดับ 5 เชนธนา อดีตนักร้องบอยแบนด์ชื่อดัง ที่ปัจจุบันผันตัวเป็นนักธุรกิจ และกำลังเผชิญมรสุมหนี้สินกว่า 500 ล้านบาท จากยอดหนี้รวม 881 ล้าน โดยเจ้าตัวทำงานใช้หนี้มาตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมา ถึงขั้นออกมายอมรับว่าไม่ได้จ่ายเงินเดือนพนักงานมา 2-3 เดือนแล้ว จนกระทั่งได้มีโอกาสร่วมเข้าไลฟ์กับเจนนี่ด้วยตัวเอง ซึ่งในเวลาเพียง 10 นาที เชนสามารถปิดยอดได้ถึง 10 ล้านบาท จนเจ้าตัวถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่กลางไลฟ์ เป็นโมเมนต์ที่แฟนๆ ต่างเอาใจช่วยกันอย่างอบอุ่น ราวกับเป็นความหวังสำคัญที่ช่วยให้เขาได้ลมหายใจคืนมาอีกครั้ง อันดับ 4 ณวัฒน์ อิสรไกรศีล หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อบอสณวัฒน์ เจ้าพ่อเวทีนางงาม ก็ขอมาบุกไลฟ์กับเจนนี่ด้วยตัวเองเช่นกัน บรรยากาศในไลฟ์เต็มไปด้วยความสนุกคึกคัก และการทำงานเป็นทีมที่ลงตัว จนทำให้ยอดขายพุ่งแบบฉุดไม่อยู่ โดยสินค้าของบอสณวัฒน์ทำยอดขายทะลุกว่า 16 ล้านบาทในเวลาไม่นาน ขณะเดียวกันก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนุกสนาน ว่าการขายของผ่านไลฟ์กับเจนนี่นี่แหละ ที่สุดของที่สุดแล้ว เรียกได้ว่ายอดขายปังแบบทะลุเพดานไปเลยค่ะ อันดับ 3 หนุ่มกรรชัย แม้เจ้าตัวจะไม่ได้มาร่วมไลฟ์ด้วยตัวเอง แต่ส่งแจ็คแฟนฉันมาทำหน้าที่แทน โดยนำแบรนด์สินค้าผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมของตัวเองมาเข้าร่วมไลฟ์กับเจนนี่ ซึ่งภายในเวลา 10 นาทีก็เกิดปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ เพราะสามารถทำยอดขายได้ถึง 19 ล้านบาท รวมกว่า 60,000 ออเดอร์ งานนี้เจนนี่ก็ไม่พลาดที่จะคิดค่าจ้างแบบเรียลไทม์ โดยพูดพร้อมโชว์ตัวเลขในไลฟ์ว่าค่าจ้างที่พี่หนุ่มต้องจ่ายให้กับเธอรวมเป็นเงิน 3 ล้านบาท ก่อนจะโพสต์คลิปพร้อมทวงถามพี่หนุ่มแบบขำๆผ่าน Facebook อีกด้วย อันดับ 2 กระแตอาสยาม งานนี้ตัวแม่สายแดนอย่างกระแตก็ไม่ยอมน้อยหน้า ขึ้นไลฟ์กับเจนนี่แบบจัดเต็ม ทั้งลีลาการขายที่ไม่มีพัก ไม่มีแผ่ว ใช้เวลาเพียง 20 นาที ก็สร้างยอดขายได้มากถึง 31 ล้านบาท กับยอดออเดอร์กว่า 137,000 รายการ งานนี้ทั้งคนดูทั้งลูกค้าแทบจะกดตามกันไม่ทัน เพราะพลังงานของกระแตมาเต็มจริงๆค่ะ ทั้งสนุกทั้งขายเก่ง แถมยังมีโมเมนต์โชว์หวานกับแฟนหนุ่มโตชิ แข่งกับคู่ของเจนนี่ยิวอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักที่คนดูอิจฉาสุดๆไปเลยล่ะค่ะ อันดับ 1 อั้มพัชราภา ตัวแม่แห่งวงการบันเทิง ขึ้นแทนอันดับ 1 แบบไร้ข้อกังขา เพราะแค่เดินเข้ามาในบ้านเจนนี่ ก็ทำเอาคนเข้ามาดูไลฟ์ TikTok กว่า 1.2 ล้านคนเลยทีเดียว กลายเป็นไลฟ์ที่มียอดผู้ชมสูงสุดที่สุดในโลกในขณะนั้น และเพียงแค่แม่อั้มพูดขายน้ำหอมในเวลาเพียงแค่ 10 นาที ก็สามารถปิดยอดขายไปได้ถึง 60 ล้านบาท โมเมนต์ฮาๆก็มีให้แฟนๆเอ็นดูกันเพียบ อย่างที่เจนนี่ตั้งใจจัดเก้าอี้ให้อั้มได้นั่งอย่างสมเกียรติ แต่นางเอกตัวแม่กลับเลือกนั่งพื้นกับทุกคนแบบเรียบง่าย พร้อมแซวกลับเบาๆว่า ปกติใส่ชุดนอนไม่ใช่เหรอคะ เจนนี่ถึงกับเลิ่กลั่ก ยิ้มเขินกันทั้งบ้าน เป็นไลฟ์ที่ทั้งน่ารักและยอดปังที่สุดแห่งปีไปเลยจริงๆค่ะ